สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 7 แล้วนะครับบทความดีๆในวันนี้ คืออย่ากลัวการอยู่คนเดียว ตอนที่ 1 ความเงียบที่หลายคนกลัว ในโลกที่เสียงดังตลอดเวลา มีการแจ้งเตือนมีบทสนทนามีภาพเคลื่อนไหวไม่หยุด การอยู่คนเดียวอาจกลายเป็นเรื่องน่ากลัว เงียบเกินไปว่างเปล่าเกินไปเหมือนใจไม่มีที่พิง หลายคนพยายามหลีกหนี ไม่อยากนั่งอยู่คนเดียว ไม่อยากกินข้าวคนเดียว ไม่อยากนอนคนเดียว เพราะกลัวว่าจะเผชิญหน้ากับเสียงในใจของตัวเอง แต่ความเงียบนั้นไม่ได้เป็นศัตรูของเรา หากเราเลือกที่จะฟังมันให้ดี เพราะความเงียบคือประตู ที่พาเราเข้าไปสำรวจตัวเองได้ลึกที่สุด คนจำนวนไม่น้อย พึ่งพาความสัมพันธ์เพื่อหลีกหนีความว่างเปล่าข้างใน มีเพื่อนเยอะมีคนคุยมีเสียงรอบตัว แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิม เพราะความโดดเดี่ยวที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีคนอยู่รอบตัว แต่คือการไม่กล้าอยู่กับตัวเอง หากคุณเคยรู้สึกแบบนั้น คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้แปลก คุณแค่ยังไม่เคยได้รับการฝึกให้รักความเงียบ และใช้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการฟังหัวใจของตัวเอง ในตอนถัดไป เราจะมองให้ลึกเข้าไปอีกขั้น ว่าเพราะอะไรเราถึงกลัวการอยู่คนเดียว และจริงๆ แล้ว การอยู่คนเดียวอาจเป็นของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตกำลังส่งให้เรา ตอนที่ 2 เพราะอะไรเราถึงกลัวการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียว ไม่ใช่ปัญหาแต่ความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างการอยู่คนเดียว ต่างหากที่ทำให้เรากลัว เมื่อไม่มีเสียงจากคนอื่น เสียงในหัวเราจะดังขึ้น เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความวุ่นวาย เสียงของคำถามที่เราพยายามหลีกหนี เสียงของความผิดพลาดในอดีต ความเสียใจความกลัว และความไม่มั่นคงในตัวเอง จิตใจของมนุษย์ถูกออกแบบให้แสวงหาความสัมพันธ์ เพื่อความอยู่รอดเพื่อความมั่นคง แต่เมื่อเราเติบโตมาในโลกที่ตีค่าความสัมพันธ์ ว่าเป็นเครื่องยืนยันคุณค่าของตัวเอง เราจึงเริ่มเชื่อว่า หากไม่มีใครอยู่ข้างเราแปลว่าเราไม่มีค่า นี่คือความเชื่อที่ฝังลึกในหลายคน และมันกลายเป็นรากของความกลัว กลัวการอยู่คนเดียว เพราะกลัวจะรู้สึกว่าเราไม่มีความหมาย บางครั้งเราไม่ได้อยากมีใคร แต่เราแค่ไม่อยากรู้สึกว่างเปล่า ไม่อยากเผชิญกับความจริงที่ว่า เราไม่เคยยอมรับตัวเอง ในแบบที่เป็นอยู่จริงๆ ความกลัวการอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่เรื่องของการขาดใครสักคน แต่คือเรื่องของการยังไม่รู้จัก และยังไม่ยอมรับคนที่อยู่ข้างในตัวเรา ในตอนถัดไป เราจะเรียนรู้ว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่การโดดเดี่ยว แต่คือโอกาสที่จะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ตอนที่ 3 การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความโดดเดี่ยว หลายคนใช้คำว่าอยู่คนเดียวกับโดดเดี่ยวแทนกัน ทั้งที่จริงแล้วทั้งสองคำนี้ มีความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง การอยู่คนเดียว คือสภาวะภายนอกที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่ความโดดเดี่ยว คือสภาวะภายในที่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครเห็นคุณค่า แม้จะมีคนอยู่รอบตัวมากมาย เราสามารถอยู่ท่ามกลางฝูงชนแล้วรู้สึกโดดเดี่ยว และในขณะเดียวกัน เราก็สามารถอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกสงบอบอุ่น และเป็นอิสระได้ การอยู่คนเดียวที่แท้จริง ไม่ใช่การถูกทอดทิ้ง แต่คือการเลือกใช้เวลานั้น เพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพื่อกลับมาถามคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิต ว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไร เรากำลังรู้สึกอะไร และเรายังรักตัวเองอยู่หรือไม่ ในความเงียบ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งที่เสียงดังไม่เคยเปิดเผย คุณจะเห็นว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนรอบตัว แต่อยู่ที่คุณสามารถอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องหนีความรู้สึกใด ๆ ได้หรือไม่ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ คุณจะเริ่มมองความสัมพันธ์ใหม่ด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณขาด แต่เพราะคุณเต็มและพร้อมแบ่งปัน คุณจะไม่เอาความกลัวไปผูกกับความรัก คุณจะไม่ใช้ใครมาเติมเต็มความว่างเปล่า แต่คุณจะสร้างความสัมพันธ์จากความเต็มเปี่ยมในใจคุณเอง ในตอนถัดไป เราจะพูดถึงพลังของการใช้เวลาเงียบๆ ว่าแท้จริงแล้ว ช่วงเวลาเงียบๆที่คุณเคยมองข้าม อาจเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในการเยียวยาใจ ตอนที่ 4 พลังของความเงียบที่เยียวยาใจ ในความเงียบที่หลายคนกลัว มีบางสิ่งบางอย่างที่ทรงพลังซ่อนอยู่ สิ่งนั้นไม่ใช่คำตอบ แต่คือการเยียวยา ความเงียบช่วยให้ใจได้หายใจ ช่วยให้เราได้เว้นระยะ จากความคิดที่วุ่นวาย จากเสียงรบกวนภายนอก และจากความคาดหวังของโลก ช่วงเวลาที่ไม่มีใครไม่มีอะไร มักจะเป็นช่วงเวลาที่ความจริงปรากฏ เราได้ยินเสียงความเหนื่อยล้าในใจ เราได้ยินเสียงของคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และเราได้ฟังความรู้สึกที่เคยถูกกดไว้เงียบๆมานาน ในความเงียบนั้นเอง จิตใจจะเริ่มจัดระเบียบใหม่ ความสับสนจะค่อยๆสงบลง ความเครียดจะคลายตัว และหัวใจจะเริ่มกลับมาเต้นตามจังหวะของมันอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งปฏิบัติธรรมบนเขาสูง เพียงแค่คุณให้เวลากับตัวเองวันละไม่กี่นาที นั่งเงียบๆปิดโทรศัพท์ ฟังเสียงลมหายใจ หรือแค่มองท้องฟ้าอย่างสงบ นั่นก็คือการเปิดพื้นที่ให้ใจได้พัก บางครั้ง สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ใครสักคนมาแก้ปัญหา แต่คือความเงียบที่ปลอดภัย ให้เรารู้ว่าเราสามารถนั่งอยู่กับความรู้สึก โดยไม่ต้องรีบลุกหนี ความเงียบไม่ใช่ศัตรู หากคุณยอมเปิดใจ มันอาจกลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุด ที่ไม่พูดอะไรเลย แต่เข้าใจคุณที่สุด ในตอนถัดไป เราจะเรียนรู้ว่า เมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้ คุณจะค้นพบสิ่งล้ำค่าที่สุด คืออิสรภาพภายในใจ ที่ไม่ต้องพึ่งพาเสียงจากใคร ตอนที่ 5 อิสรภาพจากภายในที่ไม่ต้องพึ่งใคร มีอิสรภาพรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่มีใครมอบให้เราได้ และไม่มีใครพรากมันไปได้ คืออิสรภาพจากภายใน เมื่อเรารู้จักอยู่กับตัวเอง อย่างไม่ต้องวิ่งหนีความรู้สึก ไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ และไม่ต้องขอการยืนยันจากใคร เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัวเลย อิสรภาพนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่ลำพังตลอดชีวิต แต่คือการไม่ผูกมัดตัวเองกับความกลัว คือการรู้ว่า แม้ไม่มีใครอยู่ เราก็ยังเป็นเรา เราก็ยังมีคุณค่า และเราก็ยังสามารถเติมเต็มตัวเองได้ เมื่อคุณไม่กลัวการอยู่คนเดียว คุณจะไม่เลือกความสัมพันธ์จากความขาด แต่คุณจะเลือกจากความเข้าใจ จากการที่คุณเต็มแล้ว และพร้อมแบ่งปันไม่ใช่เรียกร้อง อิสรภาพนี้จะทำให้คุณรักตัวเองได้ลึกขึ้น ยอมรับตัวเองได้จริงขึ้น และกล้าเผชิญกับทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะมีใครอยู่ข้างคุณหรือไม่ก็ตาม เมื่อคุณรักความเงียบ และเคารพความว่าง คุณจะค้นพบว่าการอยู่คนเดียว ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่คือการเดินทางกลับบ้าน สู่หัวใจที่แท้จริงของคุณเอง สุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาสาระดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องใจใหม่ชีวิตใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ